นาฬิกา Rolex ที่คุณมีอยู่ถึงเวลาที่จะต้องขายแล้วหรือยัง สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ ต่อความจากตอนที่แล้วนะครับ ในตอนซื้อนะฮะ ตอนนี้เป็นเรื่องของการขายก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้ก่อนได้เลยนะครับ กระแสตอนนี้เป็นเรื่องของการที่เขาเรียกว่านาฬิกาโดนปั่น ปั่นแบบที่คุณไม่สามารถคาดเดามันได้ จากราคาที่คุณซื้อเป็นหน่วยเท่าไหร่ แล้วตอนขายนั้นจะต้องเป็นหน่วยเท่าไหร่ ผมขอทำความเข้าใจกับวิธีการซื้อการขายง่ายๆแบบนี้นะครับ เวลาขายนาฬิกานั้นเรามักจะคูณกันเป็นหน่วยกลมๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมซื้อนาฬิกามาในราคา สองแสน บาทนะครับ ถ้าผมอยากจะขายเรียกว่าหน่วยกลมเนี่ยผมอาจจะขายที่ สองแสนสองหมื่น บาท ก็คือคูณไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ Rolex นั้นเป็นตัวแทนของการ ขายแบบเป็นตัวคูณที่เรียกว่าหน่วยเป็นเท่านะครับ เพราะฉะนั้นจะพาไปดูกราฟด้วยนะครับว่านาฬิกาในแต่ละรุ่นนั้นมีตัวคูณที่แบบน่ากลัวมากแค่ไหน เราจะพูดว่านาฬิกาเริ่มต้นที่ สี่แสน บาทยกตัวอย่างเช่นนะครับ และเวลาขายนั้นราคา แปดแสน บาทแบบนี้นะครับ เรียกว่าคูณ สอง เท่า เพราะฉะนั้นนาฬิกา Rolex ที่ขึ้นมามากพอต่อไปเนี่ยจะคูณเป็น สอง เท่า สองจุดห้า เท่า สาม เท่า สามจุดห้า เท่า และ สี่ เท่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่มีมูลค่ามากๆ เรายกตัวอย่างเช่นนาฬิกา Rolex Daytona รุ่น หนึ่งหนึ่งหกห้าศูนย์ศูนย์ ราคาเริ่มต้นของเขาจริงๆแล้ว สี่แสน กว่าบาทจากราคาหน้าช็อป ตอนนี้ราคาคือคูณ สามจุดห้า เท่า ถ้าเราคูณมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเกือบหนึ่งล้านห้าแสน หรือบางท่านเนี่ยก็คือคูณไปเป็น สี่ เท่า บางท่านนั้นตั้งราคาแบบนี้จริงๆ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการประกวดราคาจากเว็บไซต์ในเมืองนอกนะครับ เป็นการรวบรวมผู้ค้าทั้งหมดเข้ามารวมอยู่ในที่เดียวกัน และมีการจัดแจงในการบอกนาฬิกาแต่ละรุ่นเป็นตัวเลขที่ชัดเจน คุณจะเอเวอเรสมันได้ง่ายๆนะครับ ราคาจากหน่วย ราคาจากช็อป ถ้าเขาขายกันอย่างเช่นผม ถ้าผมมีนาฬิกาแบบนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มขายแบบนั้นบ้างด้วยเช่นกัน แต่คุณควรจะรู้ไว้นะครับว่าเวลาเราขายนาฬิกาในเมืองนอกนะครับ มันจะมีวิธีการหักค่าภาษี หักค่าเปอร์เซ็นต์ หรือหักค่า fee เว็บไซต์ และก็ค่า Exchange ใน rate ของเงินที่คุณควรจะได้รับ รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ สิบ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่เช็คราคา rate จากเมืองนอกและไม่ได้มีการคำนวณตรงนี้นะครับคุณจะกลายเป็นคนที่ขายของราคาสูงนั่นเองแต่คุณรู้ไหมครับว่าสมการนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีถูกมีผิดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณเห็นคนขายนาฬิกาในราคาที่เทียบเท่ากับเว็บไซต์ในเมืองนอกนะครับมันเป็นเพราะว่ามันมีเหตุบ้านการเมืองหลายๆอย่างเป็นส่วนผสมเช่นมีเรื่องของเงินเฟ้อนะครับมีเรื่องของโควิดการย้ายนาฬิกาที่แบบมีความยากแล้วก็มันถูกพูดว่ามัน rare item หรือเรียกว่าเป็นของที่หายากแบบสุดๆที่จริงแล้วนะครับนาฬิกา Rolex นั้นมีการผลิตต่อปีเป็นจำนวนโดยปกติแค่ว่ามีเหตุการณ์บางอย่างเช่นมีเหตุการณ์ของโควิดทำให้นาฬิกาผลิตได้ไม่เหมือนเดิมที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยไปกว่ามากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่ามันถูกพูดเสมอครับว่ามันคือของที่ rare เพราะฉะนั้นคำว่า rare เนี่ยมันจะ make sense กับคนที่ต้องการสวมใส่โชว์ว่า ของที่อยู่ในข้อมือของเขาเนี่ยเป็นของที่หายากและก็บุคคลที่ต้องการการลงทุนและเก็งราคาการที่เป็นนักลงทุนนั้นคุณสามารถลงทุนนาฬิกาแบบเป็นทางเลือกได้นะครับและการที่คุณจะเป็นคนที่เก็งราคาคุณก็สามารถเป็นนักเก็งราคาเป็นทางเลือกได้ด้วยเช่นกันแต่ในโลกนี้ครับมันคุยอยู่แค่สองอย่าง demand และ supply เนื่องจากว่านาฬิกานั้นเป็นสินค้าประเภทหนึ่งนะครับที่ luxury แบบที่คุณมีเงินก็หาซื้อไม่ได้ความ rare ของมันอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีบุคคลคนหนึ่งประกวดราคาขึ้นมาในราคาหนึ่งล้านบาทผมเห็นว่าคนนี้ขายได้ของผมปีใหม่กว่าผมอาจจะขายที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทก็ได้คุณจะขายนาฬิกาในช่วงเวลาที่เหมาะสมคือตรงไหนกันแน่ผมไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเวลาหรือราคาช่วงไหนเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแต่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมครับว่าราคาที่เหมาะสมที่สุดคือราคาที่คุณพร้อมจะขายเพื่อที่จะไปซื้อนาฬิกาเรือนใหม่แต่ว่ามีบุคคลอยู่หลายกลุ่มที่เป็นนักลงทุนแบบไม่เข้าใจในเรื่องของกลไกการตลาดเพราะว่าการลงทุนนั้นมันเป็นการลงทุนและเก็งราคาสำหรับมืออาชีพเท่านั้นนะครับการลงทุนแบบมืออาชีพนั้นหมายถึงว่าเงินของคุณเป็นเงินของคุณจริงๆยกตัวอย่างเช่นนาฬิกาหนึ่งรุ่นนะครับที่คุณเห็นว่ากราฟเนี่ยมันเริ่มตกซึ่งผมคิดว่าอาจจะตกเดือนหน้าถ้ามันไม่ใช่เป็นเงินของคุณเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องเทขายมันจริงๆเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นกราฟแบบชันขนาดนี้นะครับเวลามันตกมันก็จะเหมือนกับการลงลิฟต์แต่คุณรู้ไหมครับว่าเมื่อนาฬิการาคามันหล่นนะครับถึงเวลาที่มันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไปสูงกว่าเดิมตลอดเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันผ่านมาถึงสองครั้งใหญ่ๆที่ทำให้คนเนี่ยตกใจแล้วก็เทขายสรุปแล้ววิธีการขายแบบมืออาชีพนะครับคือคุณจะต้องเป็นนักลงทุนแบบเป็นมืออาชีพความว่าเป็นมืออาชีพนั้นคือเงินจะต้องเป็นเงินในกระเป๋าของคุณจริงๆนะครับและเงินจะต้องเป็นเงินเย็นด้วยนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติให้คุณเตรียมตัวไว้นะครับว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะขายหรือยังแต่การขายถึงตอนไหนที่เป็นตอนที่ดีที่สุด ตอนที่มีคนต้องการนาฬิกาของคุณนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะได้นาฬิกามาในราคาเท่าไหร่ก็ตามถ้าคุณมีนาฬิกาเสมือนว่ามันเป็นทองคำอันนั้นคุณอาจจะไปผิดทางผมขอแนะนำนะครับว่าการขายแบบมืออาชีพคือนักลงทุนทั้งโลกมารวมกันในการประกวดราคาอยู่บนหน้าเว็บไซต์เขามีนาฬิกาจะกี่เรือนก็ตามเขาจำเป็นจะต้องขายด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถือยาวไม่ได้นะครับไม่มีใครรู้ครับว่ากราฟเนี่ยมันจะขึ้นไปสูงสุดอยู่ตรงไหนและราคาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ไม่มีใครรู้อันนั้นนะครับแม้แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคุณจะรู้แน่นอนครับว่าถ้าคุณมีนาฬิกาวันนี้ให้คุณขายในราคาที่มันเหมาะสมคุณสามารถที่จะซื้อและใส่มันได้และขายมันไปได้ด้วยเช่นกันครับวิธีการที่ผมพูดแจกแจงเนี่ยไม่ใช่เป็นวิธีการที่ผมมาปั่นราคานาฬิกาแต่ว่ามันเป็นไปเองโดยระดับมหภาคของหลักเศรษฐกิจของโลกนาฬิกาเป็นไอเทมหนึ่งครับที่คนพูดว่ามันซื้อและขายง่ายและลงทุนได้และสามารถสวมใส่ได้พร้อมทั้งกับให้ story ต่างๆได้มากมายนะครับนาฬิกามันเป็นแบบนั้นครับสุดท้ายนี้นะครับไม่ว่าคุณจะต้องการขายมันมากเท่าไหร่ก็ตามคุณจะต้องซื้อนาฬิกาให้เป็นก่อนคุณจึงจะมีนาฬิกามาขายได้แล้วก็ขออนุญาตที่จะแนะนำหนังสือของผมนะครับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ทำให้คุณน่ะเข้าใจหลักของการซื้อเนื่องจากว่าคุณต้องรู้ก่อนนะครับว่าในรายละเอียดของนาฬิกาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนาฬิกาก็คือนาฬิกานะครับคุณจำเป็นที่จะต้องรู้หลักวิธีการการเรียนรู้เกี่ยวกับนาฬิกาไม่ว่าคุณจะซื้อแบรนด์ใดคุณก็จะเข้าใจหลักของมันจริงๆนะครับและผมทำการแยกแยะพวกนี้ไว้ทั้งหมดเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจในประสบการณ์การทำอาชีพเกี่ยวกับนาฬิกาของผมขอฝากหนังสือเล่มนี้ให้กับท่านผู้ชมนะครับและคุณจะเข้าสู่การเป็นมืออาชีพได้แบบง่ายดายแล้วพบกัน Lek Mano